ยาวที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ไม่มีการหยุดพักคือเหมือนฝรั่งเศสมากๆไม่สามารถนั่งกระเช้าลงไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับทิวลิปอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะทิวลิปก็จะไปเที่ยวที่บาน่าฮิลซึ่งทิวลิปเพิ่งกลับมาจากเวนะคะกลับมาจากพระราชวังเวนะคะกลับมาถึงประมาณ 6:30 แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วทริปต่อไปนี้นะคะก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวทิวลิปจะไปเที่ยวที่ บาน่าฮิลไปเที่ยวที่บาน่าฮิลนะคะซึ่งคืนนี้เดี๋ยวทิวลิปจะไปดูเขาพ่นไฟแต่ว่าเดี๋ยวทิวลิปจะบอกนะคะว่าวิธีการที่เขาไปดูเนี่ยแบบพ่นไฟฟู่ฟู่อย่างเงี้ยเป็นอย่างไรนะคะวิธีการเดินทางไปการที่พ่นไฟนะคะก็เราจะต้องนั่งแท็กซี่นะคะไปที่นี่เดี๋ยวชื่อร้านอะไรเดี๋ยวทิวลิปจะบอกนะคะส่วนการไปบาน่าฮิลนะคะทิวลิปต้องขอขอบคุณทิวลิปได้นะคะได้จองทัวร์ที่นี่นะคะนี่ค่ะ UCC Travel นะคะเป็นบริษัทจองทัวร์นะคะก็คือพาไปที่บาน่าฮิลนะคะเขาจะมีบริการรถรับส่งเนี่ยที่อยู่ที่ 600,000 ดอง600,000 ดองเวียดนามนะคะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ600น่าจะประมาณ 700-800 ประมาณนี้แต่ไปกลับนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีค่าตั๋วค่าเข้าอีกอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะจัดการให้หมดเลยทิวลิปมากัน3คนนะคะก็จ่ายไปประมาณ3ล้านดองนะคะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเรียกรถแท็กซี่แล้วก็เดี๋ยวเราไปนู่นเลย นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าตรงหัวมังกรเนี่ยก็จะมีทุกคนแบบคอยแบบเตรียมตัวเตรียมกล้องเพื่อจะถ่ายรูปเพราะว่าเขาจะมีไฟเนี่ยพ่นออกมาจากหัวมังกรเนี่ยทุกๆวันเสาร์และทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา 3 ทุ่มหรือว่า 9 PM นั่นเองนะคะตั้งหน้าตั้งตารอแล้วคือชาวดานังก็คือมาเยอะแยะกันมากมายเลยค่ะทุกคนคือเขาเพื่อจะมาเตรียมแบบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอซึ่งทิวลิปมาเนี่ยเป็นวันที่โชคดีมากก็คือแบบจองโรงแรมมาโดยที่แบบไม่รู้ตัวเลยนะคะทุกคนคือแบบโชคดีมากเลยค่ะทุกคนคะตอนนี้เหลืออีก1 นาทีค่ะสังเกตดูได้เลยค่ะว่าตอนนี้รถก็คือเขาไม่ให้รถวิ่งแล้วก็จะมีแค่คนอยู่เท่านั้นนะคะนี่คือตื่นเต้น โอ้ยัง ถ้าแบบว่า test ทุกคนคะทิวลิปเพิ่งมานอนที่เวียดนามนะคะได้2คืนแล้วแล้วคืนนี้ก็เป็นคืนที่3นะคะซึ่งรู้สึกว่าอาหารที่เวียดนามของทิวลิปเนี่ยจะไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่เลยต้องแบบกินอันนี้แทนไปก่อนเพราะว่าแบบ คือกินมาหลายที่แล้วรู้สึกว่าไม่อร่อยอ่ะ ก็ขอกินอันนี้ก็แล้วกันเนาะก็เลยจัดชุดเองเลยก่อนที่จะไปบาน่าฮิลนะคะ คิวขึ้นรถไปแล้วนะคะซึ่งอันนี้เขาบอกว่าต้องไปซื้อตั๋วใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมันได้ขึ้นฟรีค่ะทุกคนก็คือเขาให้เรานั่งขึ้นไปข้างบนได้เลย บนรถได้เลยค่ะ ทุกคนคะเนื่องจากบาน่าฮิลอ่ะคนมาเที่ยวเยอะมากนะคะแล้วแบบมันจะทำให้เราเสียเวลาในการซื้อตั๋วดังนั้นนะคะทิวลิปแนะนำว่าให้ทุกคนน่ะซื้อตั๋วจากทัวร์เลยก็คือทัวร์ซื้อทั้งแบบการเดินทางเลยแล้วก็ซื้อทัวร์เลยคือมันจะสะดวกสบายมากนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ค่ะทุกคนเราไม่ต้องกลัวว่าทัวร์เขาจะหลอกเพราะว่าทัวร์เขาอะมี shop มีอะไรแบบวางให้แบบน่าเชื่อถืออยู่นะคะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นทางขึ้นของไอตัวกระเช้านะคะที่บาน่าฮิลนะคะซึ่งเราจะต้องนั่งร่วมกับคนอื่นด้วยนะคะนั่งได้ก็จะน่าจะประมาณ10คนต่อ1กระเช้าค่ะทุกคน ทุกคนคะที่ขึ้นมาแล้วนี่นะคะก็เป็นบาน่าฮิลนะคะเป็นแลนด์มาร์คของเวียดนามที่ถ้าเราเกิดเรามาดานังนะคะเราก็ต้องมาที่นี่นะคะที่บาน่าฮิล บาน่าฮิลเนี่ยเป็นกระเช้าไฟฟ้าที่ยาวที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ไม่มีการหยุดพักเลยกระเช้านี้นะคะเท่าที่ดิบทราบนะคะก็คือยาวประมาณ 5,801 เมตรเลยค่ะทุกคนและนี่เราก็ใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะคะความสูงจากฐานถึงยอดนะคะอยู่ที่ 1,000 กว่าเมตรนะคะประมาณ 1,100 เมตรค่ะทุกคนซึ่งสูงมากๆแล้วคือแบบบรรยากาศคือดีมากมองจากข้างบนสู่ข้างล่างมองจากข้างล่างสู่ข้างบนคือแบบ คืออากาศคือดีแบบดีมากสุดๆค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนลองมาชมกันนะคะ นี่เป็นขาแรกนะคะของบาน่าฮิลนะคะที่จากฐานนะคะขึ้นสู่ยอดค่ะเป็นขาแรกคือบรรยากาศดีมากเดี๋ยวเราจะพาไปตรงที่เป็นสะพานที่เขาเป็นแบบเป็นอุ้งมืออย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ก็ทิวลิปก็ได้มาถึงแล้วนะคะตรงที่เขาจับมือสะพานแบบนี้ซึ่งสวยมากแล้วก็ Amazing มากเลยค่ะทุกคน ค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะไป French Village นะคะเราก็ต้องนั่งกระเช้าอันนี้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะต่อจากที่เป็นสะพานที่เป็นเขาเป็นมือถือแล้วอ่ะก็ต้องขึ้นไปแบบเป็นกระเช้าอีกต่อหนึ่งนะคะนั่งไม่ไกลค่ะประมาณ1 นาทีก็ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะทิวลิปก็ได้มาถึงแล้วค่ะที่หมู่บ้านฝรั่งเศสหรือว่า French Village นะคะเป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสกลางสายหมอกที่ดานังนะคะที่บาน่าฮิลประเทศเวียดนามค่ะคือเหมือนฝรั่งเศสมากๆจริงๆทิวลิปก็ไม่เคยไปฝรั่งเศสหรอกเคยเห็นแต่ในทีวีแต่พอได้มาสัมผัสที่นี่นะคะเหมือนแบบเราได้ไปอยู่ในฝรั่งเศสเหมือนเราได้ไปแบบได้ไปอยู่ในทีวีเลยจริงๆแล้วคือคนเยอะมากๆอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันจันทร์แต่ทำไมคนเยอะมากแสดงว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นที่ที่ดีมากค่ะทุกคน ทุกคนคะตรงนี้คือแบบน่าสนใจมากเป็นแบบเป็นที่ที่แบบว่าเอาไว้นั่งดื่มนะคะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็แบบคือแบบมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสคือน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแฟนตาซีบาน่าฮิลนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นสำหรับเป็นเล่นคล้ายๆ jungle นะคะทุกคนตรงนู้นเลยค่ะเห็นปะคะแต่ว่าทิวลิปไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่าคิวยาวมากแล้วก็ทิวลิปนัดกับแท็กซี่ไว้นะคะบ่าย 3นะคะต้องกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดขากลับนะคะเราก็ต้องนั่งกระเช้ากลับลงไปในทางในที่เดิมนะคะ เราก็คือนัดรถแท็กซี่ไว้บ่าย 3แล้วตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วเราไม่สามารถนั่งกระเช้าลงไปได้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกเนี่ยรถกระเช้าเนี่ยไม่สามารถแบบว่าเดินทางลงไปข้างล่างได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วคือแบบคือต้องนั่งรอให้ฝนจนกว่าฝนจะหยุดตกนะคะแล้วก็แบบคือน่าเบื่อน่ารำคาญมากเลยคือคนแบบคือแบบคนพยายามแบบจะดันกันลงไปข้างล่างแล้วแบบบางทีเกือบจะเหยียบหัวกันเลยทีเดียวคือแบบ มีความรู้สึกว่าไม่โอเคในส่วนตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวโอเคไหมข้างในโอเคนะคะแต่ไม่ชอบตรงที่มีคนเยอะแล้วก็แบบ คือมันอันตรายนะ แล้วก็แบบน่าเบื่อด้วยเสียเวลาด้วยจากที่เราจะต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแต่คือเนี่ยแหละการท่องเที่ยวนะคะเราก็ต้องเผื่อใจในช่วงเวลาฝนตกด้วยค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้ฝนแบบได้เริ่มเบาแล้วแล้วคือก็แบบมีหมอกอะคือแบบสวยมากดูดิ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะเขาก็เลยแบบว่าเปียกแบบนี้ นี่ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับทริปบาน่าฮิลของทิวลิปนะคะตอนนี้นะคะทิวลิปก็ต้องขอตัวลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของทิวลิปด้วยนะคะชื่อว่าทิวลิปกัญญาภัคและมีช่อง Instagram ด้วยนะคะชื่อว่า tulip_กัญญาภัคแถมยังมีช่อง Facebook อีกด้วยนะคะชื่อกัญญาภัคเอนกนวลค่ะใครอยากให้ทิวลิปไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปมาได้เลยหรืออยากให้ทิวลิปรีวิวอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปมาได้เลยและตอนนี้นะคะต้องขอตัวลากันก่อนนะคะบ๊ายบาย